ใหม่นิสสันนาวาร่า Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย
เปิดกองถ่าย
เปิดกองถ่ายวันนี้นะคะ หญิงส่องค่ะจะพาเราไปบุกเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์หล่อล่าผี อุ๊ยคุณผู้ชมค่ะแค่ฟังชื่อเนี่ยนะคะ ก็อยากจะรู้แล้วว่าจะหล่อขนาดไหนให้เราได้ล่ากันบรรยากาศจะสนุกขนาดไหน เดี๋ยวตามหญิงส่องไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
มาแล้วจ้า หญิงส่องสีคนดีคนเดิมรายงานตัวค่ะ หญิงพามาอยู่กันที่เบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง หล่อล่าผี คุณพระ แค่ชื่อเรื่องทำไมถึงดึงดูดหญิงส่องขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย ซึ่งวันนี้เป็นการถ่ายทำตอนที่มีชื่อว่า ผีสาวเสือสมิง โอ้โห แค่ชื่อเรื่องก็ดึงดูดสาวๆแล้ว ชื่อตอนยังดึงดูดหนุ่มๆได้แบบเด็ดดวงพวงมาลัยจริงๆเลยล่ะค่ะ แถมวันนี้ยังได้เจอกับนักแสดงมากฝีมือ ที่เรียกได้ว่าเล่นมุกไหนก็เรียกเสียงฮาได้ตลอดอย่างหนุ่มฟอยณัฐพงศ์ประกบซ้ายขวามากับอีกสองนักแสดงอย่างหนุ่มบอสจักรพันธ์และหนุ่มหยวกนราพัฒน์ก็ไม่รู้ว่าทั้งสามคนนี้เขารับบทเป็นใครอะไรกันบ้างนะ
คือในเรื่องเนี่ยเราก็รับบทเป็นตัวเราเองนี่แหละครับ
เป็นตัวเราเองจริง
หมายถึงว่าชื่อนะฮะเป็นชื่อเราเอง character จริงๆแล้วมันก็มีความใกล้เคียงเหมือนกันนะ
ๆใกล้นะใกล้ใกล้ตัวจริงมากพี่ใช่
ก็ใกล้เคียงเหมือนกัน แต่อาจจะแบบเพิ่มบ้างลดบ้าง แต่อย่างบอสต้องลดลงมาหน่อยเพราะจริงๆแล้วบอสเขาเป็นคนแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยเขาต้องลดมาให้แบบเหมือนคุมแก๊งเพื่อนๆหน่อย
ลดมา ครับ แต่เวลาเล่นกับพี่เนี่ยมันก็จะแบบตามพี่ไปแหละก็จะเพิ่มขึ้นตามไปเพราะว่าจะเล่นตามพี่ฟอยจะแบบดันขึ้นก็เลยต้องกดลงมาหน่อยต้องถูกให้กดลงมา
หลังๆมันเริ่มเป็นตัวเองขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วคือมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันสนุกกับการเล่นไปแล้วมันกลายเป็นว่าเราเป็นตัวเองแล้วเราก็เป็น character ไปแล้วด้วยในเรื่องด้วยหยวกเป็นไงบ้างหยวก
อย่างผมนี่ก็เป็นตัวเองเลย ยกเว้นตอนฉากที่มีผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อ๋อเราจะเก่งๆหน่อย
เราจะเก่งๆไงไม่ค่อยถนั้ดไม่ชำนาญเหมือนพี่
โอ ไม่แต่หยวกผมว่าหยวกเขาจะแบบว่าจริงๆแล้วเป็นคนแบบอารมณ์ดีนะแต่ว่าเขาจะดูบุคลิกเขาจะดูนิ่งๆแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นกันหรือคุยกันเนี่ยเขาจะมีความแบบกวนๆนิดนึงแต่นิ่งๆหน้าตาย
และการถ่ายทำในวันนี้ร้อนแรงยิ่งกว่าแสงที่ส่องมาจากพระอาทิตย์อีกล่ะค่ะคุณ ดูเหมือนหนุ่มๆเขาจะ happy กันสุดๆ step ของแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆเลยนะคะเนี่ย
คือต้องบอกว่าเป็นฉากที่ผมต้องฝืนใจตัวเองนิดนึงในการเล่นเพราะว่าคือไม่ได้อยากเล่นเลยถ้าเกิดว่าเบื้องหลังถ่ายอยู่คุณก็เห็นพอเสร็จปั๊บผมผลักเขาออกเลย
พักเลย
ผลักเลยเพราะว่าเราไม่อยากเล่นกับคนที่เราไม่ได้มีใจให้เขานะครับผม
นี่สุภาพบุรุษแต่เดี๋ยวไปรอดูในฉากนะแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าที่พูดมาเนี่ยจริงไม่จริง
คือ อีกนิดเดียวมีเพศสัมพันธ์กันแล้วครับผมถ้าไม่คัดนี่มีเพศสัมพันธ์กันแน่นอนไอ้บ้านนี้ผมไม่เห็นผมมัวแต่นัวตัวผมอยู่บ้านนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็โอเค เรื่อยๆตามสไตล์ผมอะ
หลายๆคือบ้านเราแบบว่าเป็นแบบโฉงฉางหน่อยเป็นแนว
ได้เท่าไหนเท่านั้นอะไรอย่างงี้
hardcore โฉงฉางเป็นมวยถูกคู่ครับผม
ไอเราอยู่ข้างๆนะไอเราก็แบบเอ๊ะมีของเราปุ๊บแล้วเราก็มองพยายามมองอิจฉาจังเลยอ่ะพี่ฟอยอิจฉาอยากสลับกันบ้างอ่ะ
มวยถูกคู่มวยถูกคู่พอดีตัวของผมเขาก็เล่นด้วยนี่เขาก็เล่นด้วยกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
หนุ่มฟอยคะหญิงส่องให้พูดอีกรอบค่ะไม่อยากเล่นจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
อุ้ยนี่คือการแสดงไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากทำโอ้ คือไม่ได้อยากเล่นเลยไม่อยากเล่นเลย
ไม่อยากเล่นเลย
หญิงเชื่อก็ได้ค่ะว่าหนุ่มๆเขาทุ่มเทกับการทำงานจริงๆเห็นแต่ละฉากในการถ่ายทำวันนี้หลายๆคนคงสงสัยว่าเอ๊ะซีรีส์เรื่องหล่อล่าผีเกี่ยวอะไรกับการเต้นเพลงที่มีงูออกมาใช่ไหมล่ะคะถ้าอยากรู้ว่าหล่อล่าผีเป็นซีรีส์แนวไหนแล้วก็เอาเป็นว่าเราไปฟังคำตอบจากหนุ่มๆกันเลยดีกว่าค่ะ
หล่อล่าผีเนี่ยเรื่องราวโดยประมาณเนี่ยนะครับคือมันเป็นละครซีรีส์ที่จบในตอนแล้วก็คือแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีเป็นเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรา3คนเนี่ยไปเจอกับเรื่องลี้ลับอะไรบางอย่างคืออาจจะไม่ใช่แค่ผีอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับลัทธิต่างๆไสยศาสตร์ต่างๆหรืออาจจะเป็นผีจริงๆก็ได้หรืออาจจะเป็นผีแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ผีแต่เราคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลากหลายเรื่องเพื่อที่จะให้เรื่องในสโคปมันเป็นได้กว้างมากขึ้นในการที่จะถ่ายทำต่อไปในหลายๆตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญปนความฮาหญิงส่องบอกเลยว่าตามไปดูกันได้เลยค่ะกับซีรีส์เรื่องหล่อล่าผี
ฝากแล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์หล่อล่าผีนะครับผมก็เป็นแนว comedy สยองขวัญนะครับซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะชอบและก็ถูกใจนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคือบางอย่างมันก็มีเรื่องเครียดๆให้ต้องเครียดเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรามาดูอะไรที่มันสนุกสักหน่อยนึงแล้วก็บวกกับสยองขวัญด้วยเพราะบางคนเนี่ยคือเขาอยากจะดูหนังผีแต่ว่าไม่ใช่ผีอย่างเดียวจนเลี่ยนแต่อันนี้ผมว่ามันเป็นผีที่แบบมันทั้งสนุกด้วยทั้งฮาด้วยทั้งน่ากลัวด้วยเพราะฉะนั้นฝากติดตามมาด้วยครับ
แหมนี่ค่ะหนุ่มฟอยเขาตั้งใจทำงานจริงๆใช่ไหมคะเนี่ยดูขยันเกินเบอร์จริงๆค่ะเต็มอิ่มกับบรรยากาศเบื้องหลังกองถ่ายกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ๊ซุปแสนซนคนสวยในช่วงซุปตาสตาร์แกรมกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงซุปตาสตาร์แกรม
กลับมาเจอกับเจซุปในช่วงท้ายของรายการแบบนี้กันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับไอจีที่เจซุปจะพาไปส่องในวันนี้จะเป็นใครกันบ้างตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะโจอี้บอยกับวันชิวๆต้องบอกเลยว่าถึงแม้อายุอานามจะเข้าเลข 4 แล้วแต่ความหล่อก็ยังเหมือนเดิมเลยนะคะสายป่านอภิญญาและหนุ่มอาเบที่มักจะลงรูปคู่ให้เราได้อิจฉากันอยู่บ่อยๆเจซุปอยากจะเห็นคู่นี้ตบเท้าเข้าสู่ประตูวิวาห์จริงๆเลยล่ะค่ะ ลิเดีย สารันรัตน์มาพร้อมกับหนุ่มแมทธิว และน้องดีแลนไม่ว่าจะไปเที่ยวไหน ก็จะมีตรีมเป็นของตัวเอง ช่างเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริง ๆ ค่ะ จิ๊บปกฉัตรอวดหุ่นพร้อมเพรียวกับชุดว่ายน้ำวันพีซสีเขียว พูดได้คำเดียวว่า เป๊ะเวอร์ ว่าไหมล่ะคะคุณผู้ชม กู๊ด KPN ขอแชร์ภาพความทรงจำสุดพิเศษ ที่เรียนจบจาก Boston University พร้อมกับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ยังไงเจซุปก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มกู๊ดด้วยนะคะคุณค่ะ
แหมยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับหนุ่มกู๊ด KPN น้องชายดิฉันเองเก่งมากเลยจบจาก Boston University ด้วยนะคะ ปรบมืออ่ะคุณผู้ชม วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการดาราเดลี่บันเทิงค่ะ พบกันได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้นะคะ 19:45 น.ทางช่อง 34 อมรินทร์ทีวี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ